If you're reading this now, odds are I've already left town.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านรวมถึง FC ช่อง Roung264 Channel แล้วก็ผู้ที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมในคลิปนี้ด้วยนะคะ ในวันนี้ช่อง Roung264 channel ก็จะนำเรื่องราวเกี่ยวกับสวยสยองด้วยผีกะ อยากสวยอยากเป็นที่สนใจอยากโดดเด่นบนเวทีจนนำไปสู่การเลี้ยงผีกะ ผีกะหรือผีกะคนเป็นผีพื้นบ้านทางภาคเหนือ มีลักษณะคล้ายผีปอบ คือสิงในตัวคนและชอบกินของสดของคาว เดิมคนที่เริ่มนำผีกะมาเผยแพร่คือพวกลิเกหรือนักดนตรี นักแสดงการละเล่นทั้งหลายเรียกว่าผีกะพระนาง ผีกะชนิดนี้มีลักษณะคล้ายวอกหรือค่างตัวเล็กๆสองตัว มักจะนั่งบนบ่าของคนเลี้ยง มีคุณประโยชน์ต่อนักแสดงที่เลี้ยงผีกะไว้คือ ไม่ว่านักแสดงจะมีหน้าตาขี้เหร่แค่ไหน พอตกกลางคืนมันจะเลียหน้าทำให้ยิ่งดึกยิ่งงาม การเลี้ยงผีกะจึงเป็นที่นิยมของนักแสดงทางภาคเหนือในช่วงหนึ่งก่อนที่จะแพร่หลายไปยังจังหวัดต่างๆ จนแยกเป็นหลายชนิด แม้จะมีคุณแต่ก็มีโทษหากเลี้ยงไม่ดี ปล่อยให้ผีกะอดอยาก ก็จะทำให้เจ้าของกลายสภาพเป็นกึ่งคนกึ่งภูตสิงสู่ชาวบ้านกินตับไตไส้พุงจนต้องหาหมอผีมาไล่ ผีกะจะถูกเลี้ยงไว้ในหม้อดินที่ปิดปากหม้อด้วยผ้ายันสีขาว โดยวางไว้บนเพดานบ้าน ผู้ที่เลี้ยงจะเซ่นผีกะด้วยไข่ดิบวันละฟอง ผีกะมีหลายชนิดได้แก่ ผีกะพระนาง ถือเป็นผีกะต้นฉบับดั้งเดิมที่ไม่มีใครรู้ว่ามาจากไหน แต่เป็นที่นิยมเลี้ยงเพื่อให้เรียกคนดูมาชมการละเล่นของนักแสดงทำให้หน้าตานักแสดงดูงดงามสะดุดตาในเวลากลางคืน ดังที่กล่าวไปแล้วข้างต้น ผีกะดงมาจากนิทานพื้นบ้านในอำเภอหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ ผีกะชนิดนี้ดุร้าย วิ่งไวดุจสายลมพัด ส่วนมากมักออกหากินเป็นฝูงตอนพลบค่ำแต่น้ำลายของผีกะชนิดนี้ รักษาอาการบาดเจ็บได้ทุกชนิดทำให้ร่างกายคงกระพัน ผีกะอาคม การเรียนวิชาอาคมในสมัยโบราณก่อนการเรียนต้องมีการขึ้นครูก่อน แต่บางคนกลับเรียนอาคมโดยไม่ได้ขึ้นครูก่อน จึงโดนคำสาปให้กลายเป็นผีกะ ผีกะชนิดนี้จะสิงตัวผู้เรียนแบบไม่รู้ตัว แต่ยามค่ำคืนจะออกไปหาอาหาร โดยแปลงกายให้เหมือนร่างที่ตนสิงอยู่ ผีกะชนิดนี้มีพลังเยอะจัดการได้ยาก ผีกะตระกูล ผีกะชนิดนี้มีคุณอนันต์เช่นกัน ช่วยให้เรือกสวนไร่นามีความอุดมสมบูรณ์ ไม่มีแมลงและไม่มีโรคระบาด เป็นที่นิยมเลี้ยงในภาคเหนือ นาที่เลี้ยงผีกะชนิดนี้ วิธีไม่จะอยู่ที่ดอนหรือที่ลุ่ม ฝนจะแล้งหรือไม่ นาของบ้านที่เลี้ยงผีกะชนิดนี้จะอุดมสมบูรณ์ตลอด อย่างไรก็ตามถ้าเลี้ยงไม่ดี ผีก็จะหากินด้วยการสิงสู่ชาวบ้าน เมื่อโดนหมอผีไล่ก็จะประจานผู้เลี้ยงให้อับอายขายขี้หน้า ผีกะตายโหง บางคนเมื่อตายโหงใจยังคงพะวงอยู่กับโลก ยังสิงสู่ในสถานที่ที่ตนตาย เมื่อจะยึดถือในร่างกายว่าตนเองยังไม่ตาย เมื่อไม่ได้กินอะไรนานๆเข้าจนเกิดความหิว ก็จะสิงผู้ที่มีจิตอ่อนทำให้ผู้คนนั้นกลายเป็นผีกะแบบไม่รู้ตัว นกเขาผีกะ ผีกะชนิดนี้มีทูตเป็นนกเขาแมว หากหมู่บ้านไหนจะมีผีกะชนิดนี้มาเยือน คืนนั้นจะมีนกเขาแมวมาร้องจนได้ยินไปทั่วหมู่บ้าน ซึ่งก็เป็นเรื่องราวของผีกะในประเภทต่างๆนะคะสำหรับผีกะในตำนานพื้นบ้านภาคเหนือของไทย มีอยู่ว่าในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ มีหญิงสาวชื่อบัวผัน ซึ่งเป็นหญิงสาวที่งดงามและมีน้ำใจ แต่ชีวิตของเธอกลับไม่ได้ราบรื่นนัก เพราะเธอได้ตกเป็นเป้าหมายของผีกะที่ออกอาละวาดในหมู่บ้าน ผีกะนั้นมีชื่อว่าแม่หวัน ซึ่งในอดีตเคยเป็นหญิงสาวที่งดงามเช่นกัน แต่เนื่องจากความอิจฉาริษยาและความโลภทำให้เธอเรียนรู้วิชามนต์ดำจากหมอผี เพื่อที่จะได้มีอำนาจและความงดงามตลอดกาล แต่การใช้วิชามนต์ดำกลับทำให้เธอกลายเป็นผีกะ ที่จะต้องคอยสิงร่างคนอื่น เพื่อรักษาความงดงามและพลังของตนเอง คืนหนึ่ง ขณะที่บัวผันกำลังนอนหลับอยู่ในบ้านของเธอ แม่หวันได้ปรากฏตัวขึ้น และเข้าสิงร่างของบัวผัน ทันใดนั้นบัวผันรู้สึกตัว และพบว่าตัวเองไม่สามารถควบคุมร่างกายได้ เธอรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่แทรกซึมเข้ามาในตัวเธอทำให้เธอมีพละกำลังมากขึ้น และมีความรู้สึกโกรธเกรี้ยวที่ไม่สามารถควบคุมได้ เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านสังเกตเห็นพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของบัวผัน เธอเริ่มพูดจาหยาบคาย และมีอาการเจ็บป่วยที่หาสาเหตุไม่ได้ ชาวบ้านเชื่อว่าเธอถูกผีกะสิง และจึงพากันไปหาหมอผีประจำหมู่บ้าน เพื่อขอความช่วยเหลือ หมอผีได้ทำพิธีขับไล่ผีกะออกจากร่างของบัวผัน เขาใช้เครื่องรางและน้ำมนต์ในการทำพิธี แต่ผีกะแม่หวันก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ มันพยายามต่อสู้และทำร้ายหมอผี แต่ด้วยความสามารถและความมุ่งมั่นของหมอผี ในที่สุดแม่หวันก็ถูกขับไล่ออกจากร่างของบัวผัน หลังจากที่ผีกะแม่หวันถูกขับไล่ บัวผันกลับมามีสติและเป็นคนเดิมอีกครั้ง เธอรู้สึกขอบคุณหมอผีและชาวบ้านที่ช่วยเหลือเธอ และสัญญาว่าจะทำบุญเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับแม่หวัน เพื่อที่วิญญาณของแม่หวันจะได้ไปสู่สุคติ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา หมู่บ้านก็กลับมาสงบสุขเช่นเดิม และเรื่องราวของผีกะก็กลายเป็นตำนานที่ชาวบ้านเล่าขานต่อกันมา เพื่อเตือนให้คนรุ่นหลังได้รู้ถึงอันตรายของการใช้มนต์ดำและความโลภที่อาจจะนำมาซึ่งหายนะนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น ใครที่ไม่เคยเจอก็อาจจะไม่เชื่อถือในสิ่งที่ทางวิทยาศาสตร์ไม่สามารถพิสูจน์ได้ แต่ บางครั้งบางคนที่เขามีวิชาอาคมที่เป็นมนต์ดำที่เรียนไสยศาสตร์ เรียนไสยเวทหรือนำสิ่งที่เป็นลักษณะของความเป็นไสยศาสตร์มาใช้ในทางผิดๆมันก็อาจจะก่อเกิดโทษให้กับผู้ที่กระทำในสิ่งเหล่านั้นนะคะ มันย้อนเข้าหาตัวเอง ซึ่งก็กลายเป็นเรื่องเป็นตำนานเล่าสืบต่อกันมา อาจจะเป็นผี อาจจะเป็นเสือสมิง อาจจะเป็นเรื่องราวของ ที่มีความที่มันลึกลับที่มันซ่อนเร้นที่มันเป็นประมาณว่า แบบประมาณว่าสั่งของเข้าตัวคนอะไรแบบนี้เป็นเรื่องชั่วร้ายเป็นเรื่องที่ทำไม่ดี แล้วต่อไปก็อาจจะกลับกลายว่ากลายเป็นย้อนเข้าหาตัวเอง ถ้าสิ่งไหนที่ทำสิ่งไม่ดีให้กับคนอื่น กรรมมันติดจรวดนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยสำหรับวันนี้คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
Porque lo tomo esto como que el hombre se encuentra ahorita de parranda.